ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอบ sales ตั้มนะครับผม วันนี้ sales ตั้มพามาแนะนำรถยนต์เข้าใหม่นะครับผม เป็นตัว Toyota Corolla Altis นะครับผม เครื่อง 1.8 นะครับ เป็นตัว GR Sport นะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์ทยอยเข้ามาอยู่ประมาณ 20 คันนะครับผมคุณลูกค้าครับ ถ้าสนใจก็สามารถทักกับ sales ตั้มได้นะครับ ตอนนี้หน้าเก่าจะหมดแล้วนะครับผมคุณลูกค้าเหลือไม่กี่คันนะครับ หน้าเก่าจะหมดแล้ว คุณลูกค้าสนใจสามารถทักได้นะครับผมคุณลูกค้าครับ สามารถทักกับ sales ตั้มได้เลย เดี๋ยว sales ตั้มครับ เปิดตัวเลขไมล์นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมคุณลูกค้าครับ สนใจก็ทัก sales ตั้มได้เลย สนใจตัวไหน ทะเบียนอะไรหรือว่าล็อกจองไว้ก่อนนะครับผมคุณลูกค้าครับ ล็อกจองไว้ก่อนก็ได้ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับผมคุณลูกค้า สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวราคา sales ตั้มแจ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมคุณลูกค้าครับ ทยอยเข้ามาแล้ว สนใจสอบถามได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ